โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับพี่ ONAMO เช่นเคยนะครับวันนี้พี่ ONAMO ก็มากับนักแข่งเหมือนเดิมนะครับนักแข่งคือหลานชายผมเองนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นสองสี่ให้คนดูนะครับด้วยปืน BIZON นะท่านผู้ชมเป็น skin ที่ถือว่าโกงเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ายุคนี้นะครับปกติพวกนักแข่งหรือดัน rank ต่างๆเขาจะไม่ค่อยเอาตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเคลลี่ไปนะครับก็คือตัวผู้หญิงนะครับตัวที่เพิ่มความวิ่งเร็วนะครับแต่ว่า
ทัน
skin เนี้ย skin ที่ ONAMO เลือกใช้ก็คือ skin อ่าสีสีเขียวนะครับก็คือ BIZON นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือมันจะบวกการแบบเวลาถือมันจะวิ่งเร็วด้วยแถมที่เรายิงเนี่ยมันจะแม่นยำขึ้นด้วยนะครับวันนี้พี่ ONAMO ก็จะมาเล่นให้เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับก็เป็นแนวทางไว้ให้เด็กๆน้องๆหนูๆเลือกใช้นะครับว่า skin ไหนดีนะท่านผู้ชมก็โอเค ไม่ต้องรอช้าถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการกดสองสี่กันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วก็อยากให้พี่ ONAMO เล่นปืนอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับโอเค let's go มาเกมนี้เราก็จะลงเมืองพริกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมโอเค คนเยอะด้วยในประเด็นอะ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ประมาณ ประมาณสองตี้อุ้ยอะไรแดงๆอะอะไรแดงๆเลเวลไหนเลเวลไหนเลเวลสามแน่เลยโอ้สกา
ได้ปืนแล้ว
อุ้ยลงมาพี่โอ ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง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  BIZON อยู่ไหนหา BIZON หน่อยอุ้ย BIZON ต้องเอ้ยอะไรอ่ะเพื่อนดาว ตายก็ตายเลยก็ตายเลยชุบแล้ว
อยากได้เงินซื้อไอเทม
สวยครับสวยครับขอบคุณครับ
นักแข่งดาวได้ยังไงอุ้ยเจอ BIZON เอ้ยเจอทอมสันไม่ใช่ BIZON คิดคู่ เฮ้ยมีตัวด้านหน้าเรา
ด้านหน้าครับพี่โอระวังครับซองยาวครับซองยาวครับ
ดาว
Double kill.
BIZON นี่ไง BIZON เราเจอแล้ว เฮ้ยเราเจอ BIZON แล้วก็ดูเดี๋ยวเราขอเคลียร์กระสุนก่อน ไม่มีตัวนั้นอ่ะ ด้านซ้ายท้ายทันมีทันมีตัวนั้นทันมีตัว น่าทันเลย BIZON ใบเจอ BIZON หน่อยเจอ BIZON หน่อย
Triple kill.
ดาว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  โอเคครับเราได้มาสาม elim แล้วท่านผู้ชมเราซื้อกระเป๋ากันกระเป๋าแล้วเก็บของได้น้อยมาก
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอเค โอเคเอ็กแปดอยู่นี่เอ็กแปดอยู่นี่
รักให้
แสดงว่าน่าจะยังไม่หมดนะน่าจะมีอยู่ข้างๆอยู่ หมดยังในโดนอ่ะ
ทำไมมันหายไปกัน
โอเคเดี๋ยวเฮ้ยเรามีบอสเหรอเราเราต้องยิงบอสนะครับเราจะได้ของเยอะๆ เอาบอสปะ
เอาครับเอา
เอาบอสก่อนเอาบอสก่อนโอเค เฮ้ยจับสาม เก็บไปแล้วเหรอ
ขี่รถตามชนบอส
จับสองจับสามขอจับหน่อยเด จับปืนอะ โอเคครับเราจะกดไอเปิดบอสนะครับเปิดบอสขึ้นมา
แล้ว
บอสตัวไหน
โอ้โห
บอสตัวใหญ่ ว่าแล้ว บอสบอสจะ down แล้วบอสจะ down แล้ว โอเคโอเคบอส down โหเหรียญอย่างเยอะ บอสทองนี่หว่าบอสทอง
อืม
บอสทองบอสทอง บอสทองเลยบอสทองเลยอย่างเงี้ย สวยเยอะมากของอย่างเยอะของอย่างเยอะ
ขอสักตัว
เฮ้ย มันเหมือนมีตัวเข้ามานะเมื่อกี้ในเมืองใช่ปะ
ใช่ครับ
เหมือนมีตัววิ่งเข้ามาหาเรานะครับในเมืองเมื่อกี้
ตัวได้ประตูวาง
มา
เจ้าเปิดจุดดิ
เหมือนจะมีตัววิ่งเข้ามาในเมืองนะเมื่อกี้ เปิดสแกนแล้วเปิดสแกนแล้วมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า นี่ไงมีตัวหนึ่งจริงด้วย
ดี
ตรงวงเวียนสีเขียวครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
นี่ไงมัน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 จะมาแล้ว
มันคิดว่ามีตัวเดียว
ดา BIZON อย่างแรง ไม่ต้องยิงหัวเลยครับคนดูยิงแต่ตัวก็ตายนะครับ BIZON คือเราถือแล้วเราจะวิ่งเร็วนะครับเห็นว่าเราจะวิ่งเร็วขึ้น ก็เหมือนเราใส่เคลลี่อ่ะอ่า แต่เราไม่ได้ใส่นะแต่ว่าแต่พอตอนเราถือเราจะวิ่งช้าลงไม่ถืออ่ะเราจะวิ่งช้าลงแต่จังหวะที่เราถือเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับเหมือนแบบ เพิ่มความเร็วในการที่เราจะเล่นได้ง่ายขึ้นแบบ กระฉับกระเฉงง่ายขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปวงฟ้าเลยดีกว่าบีมาสกิ ไป เฮ้ย
มีตัว
บีมาเหมือนจะมีตัวนะ
มีฟ้ามีตัว
มีกล่องศพด้วย ผมลงตรงนี้ดีกว่าเพื่อเป็นการที่ปลอดภัยต่อตัวเอง
ไม่มีไม่มีจริงด้วย
นี่ไงนี่ไงลงล่าง จะดาวจะดาวจ่อยมาจ่อยมาเลยจ่อยมาเลย จอดเลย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  ดาวไหมดาวไหมจอดจอดจอด
อ้าว
ดาว ทำทำเลยทำเลย สวย น่าจะมีเพื่อนนะเรามันระวังด้วยน่าจะมีเพื่อน
จริงด้วย
วันนี้ไงนี่ไงแล้วดาวไหม สวยหูนักแข่งเอาจังวะ
เฮ้ยโย
เอา
เข้าหลังเข้า
คิว cooldown อยู่
นักแข่งชุบอยู่นักแข่งแข่งไว้
ขอบคุณนะ
เฮ้ย อืม
ดาว
ครับ
หมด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  โอ้ยนี่วัดหัวคมนี่นักแข่งเก่าปะเนี่ย โอ้ได้ของเยอะเลย เรามัดระวังด้วยทีหลังอ่ะเรามัดระวังใช่ปะ เช็คหลังดีๆต่อนักแข่งเอาเรื่องนักแข่งเก็บไปสอง เปิดตาลาที่นักแข่งไปเปิดตาลาเลยนักแข่งวิ่งเข้าตู้เปิดตาลาเลย
น่าจะมีตัวอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเคครับ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เฮ้ยมีตัวเปิดบอลล็อกข้างแสงแสดงว่าจะมีตัวแถวนี้น่าจะมีตัวแถวนี้เปิดล็อกข้างแสงแล้ว น่าจะมีตัวน่าจะมีตัวแถวนี้
ตัวมีตัว Hitless mission accepted.
โอเคโอเคมันมีตัวเฮ้ยมันขับรถมา มันเอาเลยเหรอมันลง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 เอาเลย
สปอร์ตด้วย
มันลงหน้าทันเลย มันยืนนิ่งเลยมันยืนนิ่งเลย สวยยืนนิ่งอย่างนี้ก็โดนดิครับ ยืนนิ่งอย่างนี้ก็โดนดิครับ
ครับเดี๋ยวตัวตาล่าก่อนครับอยู่นู่นครับ
ไปตรงนั้น
รถนิ่งอย่างนี้ก็โดนเนี่ยครับ
เดี๋ยวตัวตาล่าก่อนครับ
ไหนไหนไหนต้องไปดูครับมีคนเปิดวง แสดงว่าต้องมีตัวแถวนี้แหละ ตอนนี้เรามีมาห้าอีลิมแล้วนะท่านผู้ชมมานี่มานี่มานี่ตามมานี่ ตามมาวงแดงตามมาวงแดง มันน่าจะฟาร์มของเข้าแถวแถวคาตูแน่ๆน่ะ ใช่ไหม หรือมันอาจจะฟาร์มของอยู่
ขี่รถไปแล้ว
มีเขาเข้าคาตูไม่ก็ลองเก็บเครื่องบินน่ะ เข้าคาตูเลี้ยวคาตูดิเลี้ยวคาตูดิ เหมือนจะเข้าคาตูหรือเปล่าหรือจะออกจากคาตูมาเมื่อกี้น่ะ
ผมเห็นสีแดงครับ
เช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย ขับรถไปเอาตัวตาล่าดีกว่าปะ ไปก็ดูเดี๋ยวเราจะไปเอาตัวตาล่าที่หอนาฬิกาไปเลย หอนาฬิกา โหเสียงรถอย่างลั่นเลย เฮ้ยนายมีตัวบอกกัน
เฮ้ยผมยิงได้
ขวามือขวามือจอดขวามือเลย
รถ
นี่ไง
รถหมดครับรอไปครับ
โอ้เยอะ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 อยู่บ้านหลังนั้นสองตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเขาดูบนบ้านดาว บนบ้านสามตัวเลยเหรอ บนบ้านสามตัวเลย ดาวสอง
ครับ
ไบตันทำงาน ไบตันทำงาน บนบ้านสองตัวดาวสองแล้วเหมือนจะชุบกันอยู่
Unstoppable!
ผมเอาอีกตัวหนึ่งก่อนครับ ตัวนี้
น่าจะดาวอู้ดาวสอง ดาวดาว ดาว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 
Rampage!
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ข้างล่างบ้าน
ดาว
ครับ
Team Wipeout!
ดาว หมด ทันขึ้นมาหน่อยทันเป็นตัวมา ระเบิดมาทันระเบิดมาระเบิดมาทันทันครบหน่อยทันขึ้นมา
เฮ้ยขึ้นแล้วครับ พี่โอมันติดไอ้วอเฮ้ยสองตัว
เฮ้ยอ๋ออยู่อยู่ข้างล่างไว้อยู่ข้างล่างไว้อย่าอย่าลงไปอยู่ข้างล่างไว้อยู่ข้างล่างไว้คนมันเยอะคนมันเยอะ
เยอะมาก
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ตามผมแล้วพี่โอผมจะตาย
มันจะตายยังมันจะตายยัง ตรงนั้นดาวตรงนั้นดาวตรงนั้นดาวหนึ่ง
Killing spree!
ลามโยลามโยมีลามโยมี
ล่างครับ
ลางแล้วนั่นแหละ
ดาวครับ
สวยสวย ทำแล้วทำแล้ว ขวาขวาขวามีตัวนึงอ่ะตัวตัวมาเขียวเอาดิหมดบ้าหมดบ้า
หมดครับ
สวย โอ้ผมมากับนักแข่งเอาจัด นักแข่งเอาจัด นักแข่งเอาจัด นักแข่งเอาจัดเลย ใบสั้นอย่างรัวเลยระเบิดอย่างแม่นน่ะ โอเคเราบัฟของก่อนนะท่านผู้ชมเราต้องซื้อของก่อน โอเค เข้าวงเข้าวงเข้าวงตัวตาลายังอยู่นะเราขับรถได้ปะ
รถได้อยู่ครับ
โอเคครับตอนนี้เรามาสิบ elim หรอแป๊บแป๊บสิบ elim เลย
โอ้รถรถระเบิด
เฮ้ยมีตัวยืนตู้มียืนตัวตู้ยืนตู้ขวามือตัวนั้นแหละยืนตู้ขวามือ เราต้องเอาแล้วเราต้องเอาแล้ว
เวลา
มาเลยมาเลยเราต้องเอาเราต้องเอามันมันหยามเราเกินมันมาเก็บตู้ฝักนี่ไง ดาวดาวดาวหนึ่ง
Killing spree.
มันนั่งยืนอะไรตรงนี้น้องไอ้ยทางนั้นตัว
วางประตูวาร์ปแล้ว
มาเลยมาเลยทันมาเลย ดาวสอง ทันมาหน่อยทัน ดาวสามโอ้ยไบซันอย่างรัว
Killing spree.
ไบซันอย่างรัวเอาเราเปลี่ยนสิบอัน ไบซันอย่างรัว ไบซันอย่างรัวเลยเฮ้ยจ่อยวอช่วยหน่อยดิเราจะตายวงแล้วเนี่ยเรามีที่ดิดกันปะ
แป๊บนึง
Killing spree.
เรามีที่ดิดปะเรามีที่ดิดปะ
ที่ดีไม่มี
ไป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 งั้นไปเลยไปเลยเข้าวงเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
Killing spree.
โอเคครับเราจะเข้าวงทันหรือเปล่าทันทันทันต้องทันอยู่แล้ว ที่ดิดเราไม่มีนะ ไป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 
มีรถมีรถอยู่
เราถือ BIZON เราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับเนี่ยเราต้องถือวิ่งนะครับเพราะว่ามันบวก stack การวิ่งเร็วนะครับท่านผู้ชมโอเคปะเวลาถือปืนอ่ะมันจะวิ่งเร็วขึ้น รอรอรอขับมารับหน่อยครับถอยรถมารับหน่อยถอยรถมาเลย ตอนนี้เรามาสิบสี่ elim แล้วนะท่านผู้ชม ด้วย BIZON กับสกา ไป ไปเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเราต้องเข้าวงฝั่งซ้ายเล่นประมาณนี้เล่นเล่นสะพานนี้
ไปตรงนั้น
หน้าเราน่าจะมีตัว ขี่ลงไปขี่ไปดูขอบวงก่อนเคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อนนั่นแหละสวยขึ้นบนดิ เคลียร์หลังก่อน โอเคโอเคโอเค น่าจะไม่มีน่าจะไม่มีหลังอ่ะ เลี้ยวไปเลี้ยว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 
สปอร์ตดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
สปอร์ต
มามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อ
เปิดตาด้ามา
ไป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  ขับไล่ล่าหาเลย เอาจอดทำไมอ่ะ
เปิดตาด้าก่อน
เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเอง
Mission accepted.
เดี๋ยวขึ้นรถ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 เดี๋ยวพาลงไปเฉิดฉายเอง มาเลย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  เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊ เฮ้ยมันจะมันขับรถเหรอมันหลีดมาเฮ้ยเยอะเลยนะบอกกันเยอะเลย
โอ้โคตรเยอะเข้าไปเลย
ไอ้วอเยอะไอ้วอเยอะไอ้วอเยอะ
เอาลงแล้ว
ลงลงลงอุ้ยบนเขามีตัว
เจ็บหนักอะ
เฮ้ยบนเขาบนบ้านยิงนะระวังนะทัน บนบ้านมี
ด้านหนึ่ง
ขวา สวยระวังระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้ายซ้ายเข้าแล้ว ซ้ายเจ็บไอ้วอ
ดัก
จ่ายวอดิ
ดักวงดักวง
บนเขามีด้วยเอ้ยซ้ายมีซ้ายมีเอ้ยมา เจ็บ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 มันจุบเปิดดาวแล้วหมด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 
Wipe out.
ไอ้บอยไอ้บอย
เหลือไอ้วอตัวเดียว
ไอ้บอยแดงไอ้บอยแดง
เจ็บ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 
ไอ้ตัวขี่รถมา
หลังรถมาหลังรถมา
Wipe out.
รถระเบิดรถระเบิดรถระเบิด
สะพานมีสะพานสะพานดาว
ตัวหลังตายยังตัวหลังยังไม่ตายตัวหลังยังไม่ตาย หลังหมดหลังหมดหลังหมด
อุ้ย
ลงมาใหม่ลงมาใหม่ตัวหนึ่ง
บ้านแอลบ้านแอลมีครับบ้านแอลมี
จะดาวจะดาว ดาว
แอลมีบ้านแอลมี
เหลือกี่ตัวตัวพี่โอดาวหนึ่งแล้วหน้าพี่โอตัวหนึ่ง
Killing spree.
โอ้ตะกา ตะกา หน้าตัวเดี๋ยวพี่เคลียร์หลังให้โอเคลียร์หลังให้
เฮ้ยมีตัวเล่นข้างใน
ไป โดนโดน โดน มาเดี๋ยวเจอ BIZON หน่อยเดี๋ยวเจอ BIZON หน่อย
เกิดอะไรขึ้น
เชิงหนาเหรอ เชิงหนาเหรอ แตกดาว
Wipe out.
เหลือตรงนั้นกี่ตัว ลังไปลังไปลังไป ขอได้ปะขอได้ปะ อีกสองตัวขอนะเฮ้ยบนมันมีขอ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 อย่าเพิ่งเล่นถอยมา มาจังหวะนี้มายังไง บนบ้านประมาณสองตัวปะ กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
บนบ้านตัวเดียวระวัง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 เดี๋ยวเจอ BIZON พี่โอเอง เดี๋ยวมันเจอ BIZON พี่โอ เดี๋ยวมันเจอ BIZON พี่โอโดนสามสิบ จ่ายวอช่วยดิ จ่ายวอเลย มีระเบิดระเบิดระเบิดนั่นบ้านระเบิดอ่ะระเบิดไอ้ระเบิดพิษอ่ะ ไอ้ไอ้ จอดเลยจอดเลยจอดใจดีจอดใจดี มา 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 มาลงยังลงยัง
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
บนบ้าน
เอา ชิบหายแล้วทุนดู ชิบหายแล้ว ไม่อยู่บนบ้านแสดงว่าเหลือหนึ่งสามตัวใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าเหลือหนึ่งสามตัว ตีนั้นก็หนึ่งตีเราก็หนึ่ง แสดงว่างานหยาบแล้วเล่า ไอ้ทันทำไรวะน้อง
ไปยิงอ่ะปั๊มยาอยู่
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเปิดโดนก่อนว่ากี่ตัว
รู้สึกอยู่ใต้สะพานใต้สะพานมีตัวหนึ่งหรือเปล่า ใต้สะพานจริงด้วย ใต้สะพานตัวหนึ่งใต้สะพานตัวหนึ่ง
ตรงสะพานตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมในโดน ในสะพานมาแล้วตัวหนึ่ง เราจะไม่ยิงเขานะครับเราจะให้เขากดดันตัวบน เราเราจะไม่ยิงตัวล่างให้เขามาช่วยเรา ให้เขาโฟกัสตัวนั้น เราจะกำระเบิด เขาโดนระเบิดโดนเจ็ดสิบ
เอ้า ใครเรียกเลย
โดนปะ ตีได้มั่งวะ วิ่งมาหาเราได้ไง
Team Wipeout.
ดาว เจอใบสั้นหน่อยเจอใบสั้นหน่อยเจอใบสั้นหน่อย
สวยอะพี่โอ ก่อน
โดนแล้วเอ็กฮัน เราโดนแล้ว
ขวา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 
เราจะขังไอ้วอลมาเลยนะครับ อ่า คุณดูคิดว่าโทก้อนกับไบซันอะไรจะไหวคุณดูต้องเรียกใช้แล้วนะครับ โทก้อนหรือไบซัน มา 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 มา
ไม่ออก
มา มา เอ้า
เอามังได้ยิงมังกร
ไอ้ท่านเกิดมาได้ไง
ได้ยิงมังกรครับได้ยิงมังกร
เจออะไรนะ
ได้ยิงมังกรครับ
โอ้ได้ยิงมังกร โอ้โหได้ยิงมังกรด้วย โอ้โห ไบซันโหดเกินจะได้ยิงมังกรเหรอ ยิงยิงหัวได้ก่อน เอามันเล็งมันเล็งไม่ได้อ่ะเอ้ยมังกรมังกรมังกรมันทำอะไรได้เนี่ย ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ ไบซันยิงหัวหน่อย ไบซันรัวก่อนไบซันรัวก่อนไบซันรัวก่อนไบซันรัวเอ้ยเอ้ยมันโกรธมันโกรธ ตายอุ้ยอุ้ย ไบซันแรง ไบซันแรง รัวมาก ไบซันแรงมาก เฮ้ยโดนอะไร เอาโอแข็งพี่โอแข็งเอาพี่โอแข็งคืออะไรพี่โอแข็ง
แข็งแข็งแข็งกัน
เอาพี่โอแข็งคืออะไร
เดี๋ยวหัวเดียวหัวเดียว
เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ
และ
เหลือหัวเดียว มาดิ เจอ BIZON หน่อย มาดิ มาดิ โอ้ยนานจังอ่ะเราต้องใช้ปากกาช่วยแล้ว เราต้องใช้ปากกาช่วย นี่ไงระยะไกลต้องระยะกา มา มา โอ้ BIZON อย่างโกงบวกกับปากกาโคตรกัดกันดู
หมูแพลตินัมอะไร
โอ้โห จะขึ้น โอ้เกือบขึ้นมาเกือบขึ้น diamond ครับบวกคะแนนไอ้มังกรได้ป้าไหนนี่บอกมังบอกบอกอะไรทอมสันคืออะไรมังกรไหน ใช่ไหมอ๋อทอมสันหมายถึงว่า skin ปืนคือโบนัส Booyah บวกห้าคะแนน rank บวกยี่สิบเจ็ดสมรภูมิบวกสามสิบแล้วก็คะแนนอ่ะมังกรบวกอีกยี่สิบนะครับท่านผู้ชมโอ้โห โคตรเอายี่สิบเอ็ด kill อีกแล้ว เป็นไงครับ สำหรับ BIZON นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นปืนที่ โกงนะครับท่านผู้ชมมันก็รัวเร็วนะหาปืนได้ง่ายตามลงไปอาจจะเจอเลยครับคือเอาง่ายๆคือปืน drop ง่ายนะครับค่อนข้างดีเลยนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมพี่ ONAMO รีวิวให้แล้วก็อย่าลืมไปเรียกใช้กันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่อยากให้พี่ ONAMO เล่นปืนไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับโอเคกันไหมโอเคครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายเจอใน part หน้าฮะ